ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายปุ๋ย หรืออยากจะเปิดร้านขายปุ๋ย แล้วก็เอาปุ๋ยของ Join&Coin ไปขายเนี่ย คุณบุรินทร์มีแนวทางแบบไหน แล้วมันจะสร้างรายได้ให้กับเราเนี่ยในช่องทางไหนได้บ้าง วันนี้ผมมีคำตอบครับ 228 สไลด์ที่ผมจะนำเสนอจะทำให้เพื่อนๆรู้ว่าการที่เราจะเข้ามาเป็นนักธุรกิจใน Join&Coin เพื่อจะสรรสร้างกิจการที่มีสินค้ามากกว่า 30,000 รายการครอบคลุมทุกด้านการชีวิต รวมแม้กระทั่งตัวปุ๋ยที่ดีมีคุณภาพที่เพื่อนๆประทับใจเนี่ยเราจะต้องทำยังไง ก่อนอื่นนะฮะ ณ ตอนนี้เนี่ยผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับที่ซื้อปุ๋ยไปแล้วเนี่ยก็มีความประทับใจแล้วก็อยากจะสร้างรายได้จากธุรกิจนี้ก็เพราะว่าเราเห็นโอกาสอะไรบางอย่าง จากความประทับใจของเรา เรากำลังมีความเชื่อว่าเฮ้ยสิ่งนี้มันดีสินค้ามันดี เราใช้แล้วเห็นผลดี แล้วเราก็เชื่อว่าพี่น้องเกษตรกรที่เรารู้จักเนี่ยถ้าเกิดเขาได้ใช้สินค้าเหล่านี้เขาก็จะได้รับผลดีแล้วก็กลับมาซื้อซ้ำเพื่อนๆกำลังคิดเช่นนี้ใช่ไหมฮะแล้วเพื่อนๆกำลังคิดว่าเฮ้ยอยากจะเปิดร้านสักร้านหนึ่งเป็นร้านค้าเลยขายปุ๋ยเลยเอาปุ๋ยของ Join&Coin ไปขายเลยไปสต็อกหลังบ้านเลยแบบเนี้ยมันจะทำได้ไหมคือจริงๆอ่ะธุรกิจของ Join&Coin นะครับเราจะเข้ามาเป็นอะไรก็ได้ในธุรกิจนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นผู้บริโภคเอ่ยผู้ขายคู่ค้านักธุรกิจระบบแฟรนไชส์ทั้งบททั้งมวลทั้งทุกๆสถานะเราสามารถที่จะสร้างรายได้จากทุกๆสถานะที่ผมพูดไปได้เลยนะครับซึ่งรูปแบบของ Join&Coin เนี่ยมันมีอยู่ 3 อย่างเท่านั้นครับนั่นคือสมัครสมาชิกซื้อกินซื้อใช้ประทับใจตัวไหนก็แนะนำบอกต่อณตอนนี้ใครที่ยังไม่สมัครสมาชิกก็สมัครซะถ้าอยากจะเริ่มกิจการนี้แบบจริงจังไอ้เรื่องซื้อกินซื้อใช้ผมเชื่อว่าเพื่อนๆซื้อกินซื้อใช้อยู่แล้วแล้วเกิดความประทับใจก็เลยคลิกมาดูวิดีโอหรือทักมาถามผมเรื่องของการอยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายบ้างบ้านเรานะครับเราไม่จำเป็นต้องขาย เห็นไหมฮะว่าผมไม่ได้เขียนคำว่าขายเลยผมเขียนคำว่าแนะนำบอกต่อซึ่งการแนะนำบอกต่อมันคือการพูดแบบปากต่อปากเอาความประทับใจของเราเนี่ยไปบอกเล่าให้กับผู้คนที่เรารู้จักได้รู้ว่าเอ้ยสินค้าของเราเนี่ยมันดียังไงใช้แล้วเราประทับใจแบบไหนถ้าเกิดว่าเขาอยากจะได้ความประทับใจเหมือนกับเราให้เขามาลองใช้สินค้าของ Join&Coin ดูสิเราไม่ได้คิดจะให้เขาซื้อหรอกครับแต่เราคิดเพียงแค่อยากจะบอกเล่าว่าบนโลกใบนี้มีสินค้าที่ดีมีคุณภาพแบบนี้วางจำหน่ายแล้วในประเทศไทยนะครับสำหรับในธุรกิจของ Join&Coin เนี่ยอันนี้ผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าธุรกิจ Join&Coin เป็นธุรกิจเครือข่ายชนิดหนึ่งแต่เพื่อนไม่ต้องตกใจนะฮะถึงแม้ว่าเราจะเป็นธุรกิจเครือข่ายแต่เราก็ไม่จำเป็นต้องตื้อง้อขอขายใครยกตัวอย่างอย่างเช่นผมก็ไม่เคยตื้อง้อขอขายให้เพื่อนๆมาซื้อปุ๋ยสำหรับผมให้เพื่อนๆมาซื้อปุ๋ยกับผมไม่ต้องตื้อง้อขอขายใครให้เพื่อนๆมาทำธุรกิจกับผมสิ่งที่เพื่อนๆตัดสินใจมันเป็นการตัดสินใจของเพื่อน 100% ผมไม่เคยไปโทรไปจี้โทรไปยื้อคือไปตื้อยัดเยียดสิ่งต่างๆให้กับเพื่อนๆเลยจริงไหมมันคือความเต็มใจของเพื่อน 100% แล้วพอเพื่อนๆได้ใช้สินค้าของ Join&Coin โดยเฉพาะตัวปุ๋ยเพื่อนๆก็ได้เห็นผลลัพธ์เองในความเปลี่ยนแปลงของผลผลิตทางการเกษตรที่เพื่อนๆไม่เคยเห็นมาก่อนเพื่อนๆว้าวแต่ไม่ใช่เพื่อนๆคนเดียวครับที่ว้าวยังมีอีกหลายๆคนครับที่ว้าวกับสินค้าของ Join&Coin ว้าวกับปุ๋ยของ Join&Coin แบบนี้เขาก็เลยกลับมาซื้อซ้ำและบางท่านก็กลับมาสอบถามว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายสินค้าของ Join&Coin ต้องทำยังไงเราเนี่ยรู้จักคนเยอะรู้กับพี่น้องเกษตรกรเยอะเราจะทำแบบไหนเพื่อนๆดูคลิปวิดีโอนี้ให้จบนะฮะแล้วผมจะมีคำตอบสิ่งที่ผมบอกไปครับนั่นคือการบอกต่อสิ่งดีๆเอาตัวเองเป็นร้านค้าบอกต่อสิ่งดีๆที่ Join&Coin มอบให้กับเราแล้วก็พูดคุยคอนเซปต์ของ Join&Coin ที่บอกว่าเปลี่ยนทุกๆรายจ่ายให้กลับมาเป็นรายรับเพียงแค่เปลี่ยนที่ซื้อวันนี้ผมไม่ได้ชวนให้เพื่อนๆมาขายปุ๋ยอย่างเดียวนะครับแต่ผมกำลังชวนให้เพื่อนๆมาเป็นผู้ประกอบการในธุรกิจ Join&Coin ถ้าคนขายปุ๋ยคือซื้อมาขายไปเท่านั้นแต่นี่คือผู้ประกอบการครับเราสร้างสิ่งนี้ให้เป็นกิจการได้และเป็นกิจการที่ยั่งยืนครับเราจะเป็นเจ้าของระบบไม่ใช่แค่เจ้าของธุรกิจเราจะเป็นเจ้าของเครือข่ายผู้บริโภคไม่ใช่เจ้าของร้านค้าเราจะมีรายได้จากการสร้างธุรกิจเป็นทีมที่เราได้สรรสร้างขึ้นเปรียบเสมือนเราสร้างระบบสหกรณ์ที่บ้านของเราเองนะครับช็อปดีมีเงินคืนสะสมคะแนนสะสมแต้มสามารถที่จะมีรายได้ปันผลตามแผนการตลาดของ Join&Coin เพราะ Join&Coin เนี่ยเป็นธุรกิจเครือข่ายไง ก็อย่างที่เรารู้ๆกันอยู่เนาะใครที่เคยสัมผัสกับธุรกิจเครือข่ายก็จะรู้กันอยู่แล้วว่าใครที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่าย ชีวิตเขาน่าอิจฉาเหลือเกินแต่ส่วนมากแล้วที่เราปฏิเสธธุรกิจเครือข่ายก็เพราะวิธีการที่เราไม่ค่อยชอบตื้อง้อขอขายยัดเยียดสินค้าต้องถูกบังคับรักษายอดอะไรประมาณนี้แต่ Join&Coin ไม่มีเรื่องนั้นเลยครับถึงแม้ว่าธุรกิจนี้จะเป็นธุรกิจเครือข่ายก็ตามเพราะเราเป็นธุรกิจไฮบริดครับเราผสมรวมกันทั้งธุรกิจเครือข่ายทั้งแบบ modern trade ร้านสะดวกซื้อแล้วก็ระบบแฟรนไชส์ mix เอามารวมกันผลประโยชน์ของเราธุรกิจเครือข่ายเป็นผู้ดูแลส่วนวิธีการเราใช้วิธีการไหนก็ได้เรามีระบบแบบร้านสะดวกซื้อเพื่อนๆสะดวกขายแบบไหนเพื่อนๆจำหน่ายเลยครับและ Join&Coin ไม่ได้มีสินค้าเพียงแค่ตัวปุ๋ยอย่างเดียวนะครับสินค้าของ Join&Coin ยังมีมากกว่า 30,000 รายการครอบคลุมทุกด้านการใช้ชีวิตเลยบางตัวเพื่อนๆก็เคยใช้บางตัวก็มีวางจำหน่ายตามท้องตลาดเพียงแค่เปลี่ยนที่จ่ายย้ายที่ซื้อเราก็สามารถเปลี่ยนกิจวัตรให้กลายมาเป็นกิจการได้และไม่ใช่เราคนเดียวครับทีมงานของเราคนที่เรารู้จักคนที่เราไปชวนเขาก็มีสิทธิพิเศษแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคความงามสุขภาพรถยนต์การเกษตรระบบแฟรนไชส์กลุ่มประกันกลุ่มเติมเงินกลุ่มใช้ไฟฟ้าเพื่อนๆอยากจะจับสินค้าตัวไหนเพื่อนๆจับได้เลยเรามีลูกหลานอยากจะขายเครื่องสำอางเราก็มีเครื่องสำอางให้วางจำหน่ายของ Join&Coin ไม่มีการบังคับรักษายอดเรามีการบริโภคสินค้าตามความจำเป็นเพื่อสร้างวิถีชีวิตให้กับเราและผู้บริโภคนะครับเพื่อทำให้ชีวิตของเราเนี่ยดีขึ้นมีรายได้มากขึ้นจากการซื้อกินซื้อใช้สินค้าตามความจำเป็นของเรา เนี่ยคือความโดดเด่นของ Join&Coin ในด้านของสินค้าที่มีมากกว่า 30,000 รายการครอบคลุมในด้านของการใช้ชีวิตนะฮะแล้วก็ยังมีสินค้าที่เป็นสินค้าคุณภาพของ Join&Coin ด้วย ก็ยกตัวอย่างเช่นเนี่ยครับปุ๋ย JC 63เนี่ยที่หลายๆคนเอาไปใช้แล้วก็ได้รับความประทับใจ เขาไปแนะนำบอกต่อเขามีลูกค้าเขาไปรับสินค้าที่สาขาแล้วก็เอาไปขายต่อค้ากำไรได้เลย เพื่อนๆอยากขายเท่าไหร่ล่ะขายได้เลย เรารับมาราคาหนึ่งเราไปวางจำหน่ายกี่บาทก็ได้ครับ Join&Coin ไม่ได้กำหนดอยู่แล้ว แล้วแต่ว่าเพื่อนๆสะดวกทำธุรกิจแบบไหน นอกจากกำไรจากการขายแล้วนะครับ สินค้าของ Join&Coin ยังมีคะแนนครับ คะแนนเหล่านี้เอาไว้สะสมเพื่อปันผลตามแผนการตลาดของ Join&Coin ซึ่งเดี๋ยวผมจะพูดในลำดับต่อไปนะฮะ อันนี้เองเนี่ยที่เปลี่ยนลูกค้าให้กลายมาเป็นคู่ค้าได้ เพราะเราจะมีผลประโยชน์ร่วมกันครับ โดยหลักการของแผนการตลาดของ Join&Coin นะครับสำหรับวิธีการเนี่ยเพื่อนๆจะสร้างวิธีการแบบไหนก็ได้ จะสร้างวิธีการแบบลงไปลุยพื้นที่ก็ได้ออกสัมมนาออกประชุม จะเปิดเป็นหน้าร้านสต็อกของไว้หลังบ้านได้หมดเลย แล้วแต่เพื่อนๆจะสะดวก ทีเนี้ยเพื่อนๆก็จะเริ่มมีเครือข่ายผู้บริโภค เครือข่ายผู้บริโภคที่เราพูดภาษาเดียวกัน ภาษาคนที่เขารักในต้นไม้ แล้วอยากให้ต้นไม้ของเขาเนี่ยเจริญเติบโตงอกงามได้ดี แล้วก็เป็นผู้ที่ประสบปัญหาจากการใช้ปุ๋ยเคมีมาทั้งชีวิต ดินเปรี้ยวบ้างละ ต้นไม้ไม่กินปุ๋ยบ้างละ นู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมาย แต่ปุ๋ยของ Join&Coin เนี่ยเป็นปุ๋ยที่มีเนื้อปุ๋ยแบบ 100% ครับ ไม่มีสารเติมเต็มใดๆ มีธาตุอาหารครบ 14 ธาตุอาหาร แล้วก็เป็นแบบธรรมชาติด้วยเป็นอินทรีย์เคมีจากธรรมชาติ มีทั้งอินทรีย์วัตถุ มีธาตุอาหารครบ 14 ชนิด มีจุลินทรีย์ มีกรดอะมิโน ครบถ้วนเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นปุ๋ยที่มีธาตุอาหารครบจบในชุดเดียว ไม่ต้องไปหาเบอร์สูตรนู้นสูตรนี้สูตรนั้นไม่ครับ สูตรเดียวเลยครับ จบเลย และยังสามารถที่จะปรับสภาพดินได้ด้วย ไม่ใช่แค่บำรุงต้นไม้อย่างเดียวนะฮะ ยังบำรุงดินให้เราได้ด้วย เมื่อดินเราดีสุขภาพต้นไม้ก็จะดีตามมา จึงไม่แปลกเลยครับว่าปุ๋ยของ Join&Coin เนี่ยเป็นปุ๋ยที่วางจำหน่ายได้ทั่วโลกครับ ถ้าปุ๋ยไม่ดีจริงไปขายต่างประเทศไม่ได้นะฮะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่เคยใช้ลองทดลองใช้ดูครับ และเพื่อนๆจะประทับใจว่าปุ๋ยของ Join&Coin มีดียังไง นอกจากปุ๋ยเม็ดแล้วเรายังมีปุ๋ยน้ำด้วย สรุปง่ายๆนะฮะ ไม่ว่าเราจะอยู่ในฐานะไหนของ Join&Coin เราก็สามารถมีรายได้หรือสร้างรายได้จากธุรกิจนี้ได้ครับ ไม่มากก็น้อย และเราจะมีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นครับ เมื่อเรามีการแนะนำบอกต่อ จะซื้อมาขายไปก็ได้กำไรจากการขายก็ได้ทั้งหมดครับ นอกจากนี้นะครับ Join&Coin ยังมีระบบคอย support ให้กับเราด้วย วันนี้เนี่ยถึงแม้ว่าเราจะไม่มีต้นทุน ถึงแม้ว่าจะไม่มีองค์ความรู้ก็ตาม ไม่มีแม้กระทั่งนวัตกรรมต่างๆ แต่ Join&Coin เขาก็จัดเตรียมให้เราแล้วครับ เพราะธุรกิจ Join&Coin เนี่ยมีการลงทุนน้อยครับ ความเสี่ยงมันก็เลยต่ำ มีระบบการจัดส่งของ Join&Coin เอง มีการขยายสาขาเพื่อรับรองเพื่อนสมาชิกและตัวเรา ได้ทุกๆจังหวัดนะครับ มีการจ้างพนักงานเพื่อ support กิจการของเรานะครับ มีการสต็อกของสินค้าให้กับเรา มีศูนย์บ่มเพาะให้ด้วย เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นธุรกิจแบบ level up คือ Join&Coin มีอะไรเราสามารถต่อยอดจาก Join&Coin ที่มีอยู่ได้เลยนะครับ นอกจากกำไรจากการขายแล้วเรายังมีรายได้จากแผนการตลาดของ Join&Coin ไม่ว่าจะเป็นแผนรายเดือนหรือโบนัส twin แล้วก็แผนรายวันที่ชื่อว่า Balance Team ที่มีโอกาสสร้างรายได้วันละพันสูงสุดถึง 15,000 บาทต่อ 1 ศูนย์ธุรกิจ เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยแล้วเขาเอารายได้เหล่านี้มาจากไหน รายได้เหล่านี้เอามาจากระบบการทำงานของธุรกิจเครือข่ายนี่แหละครับ คือตามปกติเนี่ยธุรกิจเนี่ย 30% เป็นเรื่องของการผลิตอีก 70% คือค่าโฆษณาค่าทำการตลาด ทั้งจ้างสปอตโฆษณาจ้างพรีเซนเตอร์อะไรอย่างนี้ แต่สินค้าของ Join&Coin เราไม่ต้องจ้างไง เพราะฉะนั้นเราก็เลยมี 70% นี้เอามาปันผลให้กับเพื่อนสมาชิกแบบนี้แหละครับผม แล้วเราก็เอามาปันผลจากคะแนนสินค้าแต่ละตัวที่เรามีการบริโภคนะฮะ ยังมีเรื่องของแต้มเอาไว้แลกสินค้าสมนาคุณต่างๆ คะแนนเอาไว้แลกซื้อสินค้าในราคาที่ถูกลงโปรโมชั่นต่างๆเนี่ยคือวงเวียนที่ผมบอกไปครับว่าธุรกิจ Join&Coin ถึงแม้ว่าจะได้ชื่อว่าเป็นธุรกิจเครือข่าย แต่ก็ยังมีวงวิธีการของการขายปลีกยุคใหม่ร้านสะดวกซื้อ มีระบบแฟรนไชส์เปลี่ยนบ้านเป็นร้านค้าได้ แล้วก็ไม่มีการบังคับรักษายอดด้วย ใครที่เคยทำธุรกิจเครือข่ายมาแล้ว แล้วก็หยีกับเรื่องนี้อยู่ที่นี่ไม่มีเรื่องนี้ครับเราไม่มีการบังคับรักษายอด ใครใครจะค้าก็ค้า ใครใครจะขายก็ขาย ใครใครที่จะเปิดร้านเป็น JCI Mart ก็เปิดได้ แต่ถ้าเกิดวันนี้เรายังไม่มีอะไรเลย เรายังไม่มีทีมงาน เรายังไม่มีเครือข่ายผู้บริโภค ผมแนะนำว่ายังไม่ต้องเปิดก็ได้ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะเปิดเป็นหน้าร้าน ไม่ยากเลยครับ เพื่อนๆเปิดได้เลย แล้วเพื่อนๆก็กันพื้นที่อีกหนึ่งพื้นที่ครับ เอาสินค้าของ Join&Coin เนี่ยไปลง เพื่อนๆไปที่สาขาเลยครับ และไปช็อปเลย เพื่อนๆอยากได้สินค้าตัวไหนเอาไปวางไว้ที่ร้านของเราช็อปเลย อยากได้ปุ๋ยสัก1ตันใช่ไหมช็อปเลยครับ ไปเอามาและไปวางไว้ที่ร้านของเรา อาจจะวางไว้หลังร้าน อาจจะวางไว้แล้วแต่ครับ อันนี้เป็นเรื่องของกฎการตั้งร้านค้าเพื่อนๆลองศึกษาให้ดีนะครับ การเปิดร้านปุ๋ย มันก็จะมีกฎหมายของกรมวิชาการเกษตรที่เราจะต้องไปขึ้นทะเบียน การเปิดหน้าร้านก็จะมีเรื่องของร้านพาณิชย์ อันนี้เพื่อนๆต้องไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับ ในส่วนของผมเองเนี่ยผมก็จะบอกว่าเฮ้ยเพื่อนๆเปิดร้านได้เลยนะ เปิดได้เองเลย ลงทุนได้เองเลย เพื่อนๆอยากมี plan เปิดร้านเปิดได้เลย เราเพียงแค่กันพื้นที่ไว้สักหนึ่ง shelf เอาสินค้าของ Join&Coin ที่เราไปซื้อมาที่สาขาเนี่ยไปลง เราก็ขายตามปกติเลย เมื่อสินค้าเราเริ่มพร่องจำนวนลงไปแล้ว เราก็ค่อยๆไปรับเองที่สาขาก็ได้ หรือจะให้บริษัท Join&Coin จัดส่งสินค้าให้ถึงหน้าบ้านเลยก็ได้เหมือนกัน เพราะว่า Join&Coin เขาก็มีระบบ JC Delivery ของตัวเองเนี่ยฮะสาขาก็หมูมีเยอะมากครับแทบจะทุกจังหวัดแล้วนะตอนนี้นะครับ แล้วก็ยังมีในต่างประเทศด้วยนะ ต่างประเทศกัมพูชานี่ก็เยอะมากเลยนะครับ ประเทศลาวเราก็มีเป็นแบบ JC Mall ด้วยนะฮะ เป็นห้างสรรพสินค้าแบบใหญ่โตมากๆเลย อันนี้คือสำนักงานใหญ่ อันนี้เนี่ยที่หาดใหญ่นะครับ อันนี้ที่พิษณุโลก แล้วก็ที่ขอนแก่นกำลังจะเปิดที่ตรังที่ชลบุรี แบบนี้เยอะมาก ซึ่งสาขาเหล่านี้คอย support ให้กับเราครับ คอย support สินค้าให้กับเรา เราไม่ต้องสต็อกของเยอะ เมื่อเราไม่ต้องสต็อกของเยอะแสดงว่าเราก็ลดความเสี่ยงไปได้เยอะ ของพร่องเมื่อไหร่ ใกล้จะหมดเมื่อไหร่ค่อยไปรับ หรือวันไหนที่เข้าเมืองก็ค่อยไปรับ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่สะดวกเรามีระบบออนไลน์ครับ JC e-Wallet ครับ เราสามารถที่จะสมัครสมาชิกให้กับคนใหม่หรือสั่งซื้อสินค้าในระบบนี้ได้เลย และเราก็มีระบบการจัดส่งของ Join&Coin เองที่ชื่อว่า JC Delivery นะครับ จัดส่งทั่วไทยเลยครับผม รับประกัน 100% ถ้าเกิดสินค้าแตกหักอาจเกิดจากการขนส่ง Join&Coin เคลมให้ 100% ครับ เพื่อนๆ ไม่ต้องเสียดายในสินค้าที่เสียหายจากการขนส่งไม่ต้องครับ ถ้าเป็นปุ๋ยนะฮะถ้าสั่งซื้อ 5 ตันขึ้นไปจะส่งฟรีทั่วไทยเลย เพราะฉะนั้นการสร้างธุรกิจ Join&Coin เนี่ยบางทีเราก็สร้างในรูปแบบของออนไลน์ได้เหมือนกันนะ รับออเดอร์มาส่งต่อออเดอร์ให้กับ Join&Coin Join&Coin จะส่งสินค้าให้กับลูกค้าแบบนี้ได้เลย ผมเนี่ยมีลูกค้าเยอะมากครับ ผมมีทั้งเชียงราย มีทั้งเชียงใหม่ มีนครพนม มีทั้งอุดรธานี อุบลราชธานี นราธิวาส ยะลา กรุงเทพ ผมมีแทบทุกจังหวัดเลย แล้วการสั่งซื้อสินค้าของลูกค้านะครับผมไม่ต้องแพ็คของส่งเองด้วยเพราะ Join&Coin มีระบบ JC Delivery นี่แหละ เขาโอนเงินมาให้ผม ผมโอนเงินให้กับ Join&Coin ต่อ Join&Coin จัดส่งสินค้าให้กับลูกค้า ผมเป็นตัวเชื่อม แต่ทุกๆผลงานที่ได้มา มันคือผลงานของผมด้วย ผมก็จะมีในเรื่องของค่าคอมมิชชั่นหรือกำไรจากการขาย อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะออกแบบในกิจการของเพื่อนๆได้เลยนะครับ วันนี้ผมไม่ได้ชวนให้เพื่อนๆมาเป็นผู้ซื้อ ไม่ได้ชวนให้เพื่อนๆมาเป็นลูกค้า แต่ชวนให้เพื่อนๆมาเป็นเจ้าของเครือข่าย ให้มาเป็นผู้ประกอบการเจ้าของเครือข่ายผู้บริโภค หรือเขาเรียกว่าเจ้าของระบบนั่นเอง และระบบนี้ชื่อว่าระบบ Join&Coin ครับ Join&Coin ที่มีระบบมากมายซะเหลือเกินที่จะทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จได้ง่ายกว่าที่คิด อยู่ที่อื่นเพื่อนๆได้เป็นผู้บริโภคนะ แต่อยู่ที่นี่เพื่อนๆได้เป็นหุ้นส่วน นอกจากเครื่องไม้เครื่องมือของ Join&Coin แล้ว ในทีมงานของผมนะครับ ชื่อว่าทีม Edit SSC ทีมออนไลน์เบอร์1ของบริษัท Join&Coin ที่ส่งเสริมในการสร้างธุรกิจบนโลกออนไลน์ทำที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้ออนไลน์แบบ 100% มีการพัฒนาระบบฟรี คอร์สการเรียนการสอนฟรีทั้งแบบออฟไลน์ทั้งแบบออนไลน์ ใครมีข้อสงสัยอะไรในเรื่องของการทำธุรกิจบนโลกออนไลน์ เรามีให้มีร้านค้าออนไลน์ให้มีทีมที่ปรึกษาให้ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือตัวผมเอง จะเป็นที่ปรึกษาสำหรับเพื่อนๆ แต่ถ้าเกิดใครสมัครที่อื่น เพื่อนๆก็จะไม่ได้ผมเป็นที่ปรึกษาไง มันก็แฟร์ดีใช่ไหมเพื่อนๆสมัครที่อื่น เพื่อนๆก็ต้อง ไปให้คนอื่นนั่นแหละเป็นที่ปรึกษา แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากให้ผมและทีม Elite SC เป็นที่ปรึกษาก็ต้องสมัครกับผมเท่านั้น สิทธิพิเศษนี้สำหรับเพื่อนๆชาว Elite SSC เท่านั้นนะครับ นี่แหละคือรายละเอียดของธุรกิจ Join&Coin และ Elite SC นะครับสำหรับการเริ่มต้นเนี่ยใครที่อยากจะไปต่อแล้วอยากจะเริ่มต้นนะฮะไม่ยากเลยครับ เพียงแค่สมัครสมาชิกซื้อกินซื้อใช้แล้วก็แนะนำบอกต่อ เท่านี้เองธุรกิจนี้ทำเท่านี้จริงๆ สมัครสมาชิกเพียงแค่ 450 บาทเท่านั้นครับ ครั้งเดียวตลอดชีวิตกิจการนี้จะติดตัวเพื่อนตลอดไป ซึ่งหลังจากที่เราสมัครแบบ 450 บาทแล้วนะครับ สิ่งที่เราจะได้ไปครับเป็นของแถมนั่นคือคู่มือในการดำเนินธุรกิจ 1 เล่มครับแคตตาล็อกสินค้าของ Join&Coin 1 เล่ม และยาน้ำสมุนไพรจีนหยงเหิงขนาด 175 ซีซีมูลค่า 800 บาทเอาไปใช้กันฟรีๆซึ่งของแถมฟรีนี้นะครับก็เป็นสินค้าที่อยู่คู่กับ Join&Coin มาตั้งแต่ Join&Coin เปิดแล้วนะฮะแล้วก็เป็นสินค้าสุขภาพอันดับหนึ่งของ Join&Coin นั่นคือยาน้ำสมุนไพรจีนหยงเหิงนี่แหละสรรพคุณคือเป็นยาบำรุงร่างกายครับบรรเทาอาการปวดเมื่อยด้วยสมุนไพรมากกว่า 30 ชนิดครับที่หลายๆคนเนี่ยลองใช้แล้วก็เกิดความประทับใจได้ชีวิตใหม่ในร่างเดิม ไปออกบูธที่ประเทศจีน ได้รับการขึ้นทะเบียนยาอะไรเรียบร้อยแล้วครับผมอันนี้เป็นของแถมแจกฟรี หลังจากที่เราสมัครสมาชิกแล้วนะครับก็จะเข้าสู่ step ที่2ครับนั่นคือซื้อกินซื้อใช้การซื้อกินซื้อใช้คือเราบริโภคสินค้าอะไรก็ได้นะครับ บริโภคสินค้าอะไรก็ได้ลงรหัสของตัวเองให้ครบ 3,825 คะแนน เมื่อครบ 3,825 คะแนนแล้วเราจะได้เป็นหุ้นส่วนของ Join&Coin ครับ ทีนี้แหละเราจะเริ่มต้นทำธุรกิจแบบจริงๆจังๆแล้ว การสมัครแบบ 450 บาทเมื่อกี้มันคือ member หรือสมาชิกทั่วๆไป แต่ถ้าเกิดเราอยากจะสร้างรายได้จากกิจการนี้เราต้องผ่านด่านเรื่องของการซื้อกินซื้อใช้ก่อน ซื้อกินซื้อใช้ให้เกิดความประทับใจด้วยสินค้าอะไรก็ได้ให้ครบ 3,825 คะแนนนะครับ เพื่อนๆอาจจะเอาสินค้าที่เราจำเป็นต้องใช้ หรือเป็นยาน้ำสมุนไพรจีนหยงเหิงก็ได้ครับ 2 ขวดใหญ่ 1 ขวดเล็กก็จะเท่ากับ 3,825 คะแนนแบบเป๊ะๆเลย หรือจะเป็นปุ๋ยกระสอบก็ได้นะครับ 45 กระสอบ หรือจะเป็นปุ๋ย 1 ตันบวกกับปุ๋ยน้ำอีกสัก 1 ขวด อันนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน อะไรก็ได้ครับ ขอเพียงให้มันครบ 3,825 คะแนนเท่านั้นเอง เมื่อเราครบ 3,825 คะแนนแล้ว ทีนี้แหละเราจะเข้าสู่เรื่องของผลประโยชน์ที่ได้จากการเป็นหุ้นส่วนของ Join&Coin ครับ หุ้นส่วนนี้ชื่อว่า Gold Distributor หรือผมจะเรียกว่า GD นั่นเอง มันก็จะมี 6 ช่องทางในการสร้างรายได้แบบ 3 รูปแบบด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นทำให้คุณภาพชีวิตของเราดีขึ้น มั่งคั่งขึ้น และมั่นคงขึ้นครับ ไม่ว่าจะเป็นกำไรจากการค้าปลีกครับ 20-45% อันนี้เพื่อนๆเอาไปขายได้เลย เพื่อนๆรับมาเท่าไหร่ในราคาสมาชิกเพื่อนๆเอาไปขายในราคาทั่วไปได้เลยกำไรเพื่อนๆขายได้เท่าไหร่ก็เป็นเรื่องของเพื่อนๆสำหรับหุ้นส่วนนะครับเรายังมีเรื่องของรายได้จากค่าคอมมิชชั่นของ Join&Coin ด้วยไม่ว่าจะเป็นแผนรายเดือน 2% กินลึกลงไป 30 ชั้น แผนรายวันมีโอกาสสร้างรายได้วันละพันสูงสุดถึง 15,000 บาทต่อ1ศูนย์ธุรกิจค่าบริหารทีมรายเดือน 1.5% โบนัสรายไตรมาส 10% โบนัสรายปี 6%แบบนี้เป็นต้น ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเรามีการบริโภคต่อเนื่อง ติดต่อกันในเดือนนั้นๆ ลงแผนรหัสรายเดือน ตั้งแต่ 425 คะแนนถึง 850 คะแนน ได้รับเงินคืนกลับไปเลยครับ 30% ของส่วนที่เกิน 425 คะแนน หรือถ้าเกิดว่ามีการบริโภค 850 คะแนน ในเดือนนั้นๆ เราก็จะรับรายได้คืนกลับไปอีก 50% ของส่วนที่เกิน 850 ไอ้ส่วนที่เกิน 425 เราได้ 30% ไอ้ส่วนที่เกิน 850 เราได้อีก 50% และถ้าเกิด 850 คะแนนติดต่อกัน 3 เดือนขึ้นไปนะครับ เรายังมีในเรื่องของส่วนส่งเสริมการขายครับไม่ว่าจะเป็น PPI GI MI และ DMI มีโอกาสสร้างรายได้ในส่วนนี้ตั้งแต่ 10% ถึง 25% ของคะแนนทั้งระบบของ Join&Coin ในเดือนนั้นๆ เลย เห็นไหมครับ เพียงแค่บริโภคอย่างเดียวเราก็มีรายได้คืนกลับแล้ว แล้วถ้าเกิดเรามีทีมงานล่ะ ทีมงานมีการบริโภคเหมือนกับเรา คือบริโภค 425 คะแนนขึ้นไปเนี่ย 425 คะแนนแรกเราจะได้รับไปเลยครับ 2% กินลึกลงไปแบบนี้รวมกันแล้ว 30 ชั้นครับ แล้วทีมงานที่อยู่ใต้รหัสสมาชิกของเราไม่ว่าเราจะรู้จักเขาหรือไม่ ขอเพียงเขาอยู่ใต้รหัสสมาชิกของเรา ถือเป็นทีมงานของเราทั้งหมดครับ ถือเป็นสมาชิกของเราทั้งหมด เพราะฉะนั้นรายได้ในส่วนนี้มันก็จะวิ่งขึ้นมาหาเราด้วยทั้งหมดเลยเนี่ยคือรายได้ของ 30 ชั้น องค์กรหรือสมาชิกของเราเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องหาคนเดียวครับ อาจจะเป็นทีมงานของทีมงานเป็นลูกค้าของลูกค้าของลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ครับทุกคนที่อยู่ใต้รหัสสมาชิกของเรา ถือเป็นผลงานของเราทั้งหมด และทุกๆ ผลงานที่อยู่ใต้รหัสสมาชิกก็เป็นผลงานของเราทั้งหมดด้วยเช่นเดียวกัน เรื่องของแผนรายวัน อันนี้เป็นอีกแผนหนึ่งนะครับ ซึ่งแผนรายวันเนี่ยจับคู่จ่ายครับ ฝั่งซ้ายครบ 3,400 คะแนนเมื่อไหร่ ฝั่งขวาครบ 3,400 คะแนนเมื่อไหร่จับคู่จ่ายได้ 1 คู่รับ 1,000 แล้ว 3,400 คะแนนนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นคะแนนจากการบริโภคของเราเพียงแค่คนเดียวครับ อาจจะเป็นการบริโภคของใครก็ได้ที่อยู่ใต้รหัสสมาชิกครับ เมื่อเขามีการบริโภคเมื่อไหร่ คะแนนเหล่านั้นมันก็จะสะสมในรหัสสมาชิกของเขา และคะแนนสะสมนี้จะวิ่งขึ้นมาสะสมให้กับเราด้วยครับ แม้ว่าเขาจะไม่ซื้อผ่านเราก็เถอะ แม้ว่าเขาจะไปซื้อเองที่สาขาก็ตาม คะแนนเหล่านี้จะวิ่งขึ้นมาสะสมให้กับเราด้วย ครบ 3,400 คะแนนเมื่อไหร่ก็จับคู่จ่ายได้เมื่อนั้น ยกตัวอย่างเช่น เราไปแนะนำนาย A กับนาย B นาย A กับนาย B มีการบริโภค 3,400 คะแนนทั้งซ้ายและขวา เราก็จับคู่จ่ายได้ 1 คู่รับ 1,000 นาย A กับนาย B ไปแนะนำบอกต่อกขคงซึ่งเราไม่รู้จักเลยกขคงเขาก็มีการบริโภคสินค้าครับ A กับ B ซ้ายมา 1 หน่วยขวามา 1 หน่วยรับ 1,000 ส่วนตัวเราครับ ซ้ายมา 2 หน่วย ขวารวมกันแล้วครบ 2 หน่วยก็รับไปเลยครับ 2,000 จากการบริโภคของกขคงนั่นเองนะครับ แล้วก็กขคงไปแนะนำบอกต่อ 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 บริโภคสินค้า คะแนนเหล่านี้มันก็จะวิ่งขึ้นมาหาเราด้วยครับ เราก็รับรายได้กับเขาไปด้วย แบบนี้เป็นต้นครับสะสมไปเรื่อยๆ ยาวๆเลย 3,400 คะแนนนี้ ไม่มีการตัดรอบครบเมื่อไหร่ก็จับคู่จ่ายได้เมื่อนั้น ทุกๆ คะแนนที่อยู่ใต้รหัสสมาชิกของเราถือเป็นคะแนนของเราทั้งหมดครับ เขาอาจจะมีการบริโภคนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นได้หมดเลยครบ 3,400 เมื่อไหร่จับคู่จ่ายได้ทันทีและเนี่ยกรณีนี้เนี่ยมันก็เลยส่งผลทำให้ผมมีโอกาสสร้างรายได้จากธุรกิจนี้นะครับวันละพันสูงสุดถึง 15,000 บาทเลยนะอันนี้ไม่รวมเรื่องของกำไรนะครับกำไรก็เป็นอีกส่วนหนึ่งอันนี้เรื่องของแผนการตลาดค่าคอมมิชชั่นของ Join&Coin ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้กิจการของผมเนี่ยยั่งยืนมากกว่ากำไรจากการขายซะอีกนะครับเพราะว่าผมมีเครือข่ายผู้บริโภคเครือข่ายผู้บริโภคเขาก็ไปบริโภคของเขาเองตามธรรมชาติของเขาแต่คะแนนเหล่านั้นมันจะวิ่งขึ้นมาหาผมด้วยทั้งที่วันนี้ผมปิดร้านแต่วันนี้ลูกค้าของผมยังไม่เลิกซื้อลูกค้าของผมยังวิ่งไปซื้อสินค้าที่สาขาผมก็มีรายได้เหมือนกันแม้ว่าผมจะไม่ขายปุ๋ยสักกระสอบเดียวในวันนี้ผมก็มีรายได้เข้ามาในกระเป๋าแล้วจากการบริโภคของเครือข่ายผู้บริโภคของผมนี่คือการสร้างครับการสร้างเพื่อขยายไม่ใช่สร้างขึ้นมาเพื่อหาลูกค้าเดียวแต่ทำให้กิจการของเราเนี่ยมั่นคงมากขึ้นการมีลูกค้าทำให้กิจการของเราเนี่ยมีเงินหมุนมีกำไรแต่การสร้างเครือข่ายผู้บริโภคมันจะทำให้รายได้ของเราเนี่ยมันมั่นคงและยั่งยืนยิ่งกว่าเดิมวันละ 15,000 15,000 แบบนี้พอกินพอใช้ไหมครับถึงแม้ว่าวันนี้เราจะไม่เปิดร้านเลยมันก็จะมี 15,000 แบบนี้เข้ากระเป๋าเราอันนี้คือโอกาสที่เป็นไปได้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆลงมือทำจริงสร้างผลงานตามเงื่อนไขของ Join&Coin เขาก็จ่ายให้จริงครับมีหลายคนที่ใช้กิจการนี้ใช้รูปแบบนี้ในการสร้างธุรกิจครับแล้วก็ได้รับรายได้จริงเขาก็มีรายได้เพิ่มเติมนอกเหนือจากสิ่งที่เขาทำอยู่หลายๆคนก็มีงานประจำทำครับพี่น้องเกษตรกรเนี่ยก็ถือว่าเป็นอาชีพที่ดีอาชีพหนึ่งเลยจะดีกว่าไหมครับถ้าเกิดวันนี้เราใช้เวลาว่างในการสร้างกิจการนี้ให้มันมั่นคงไปพร้อมๆกับธุรกิจการเกษตรของเรานะครับแล้วก็1คนสามารถที่จะมีศูนย์ธุรกิจของตัวเองได้สูงสุดถึง15ศูนย์ธุรกิจด้วยกันนะเมื่อกี้ที่ผมบอกไปคือแค่1ศูนย์ธุรกิจมีโอกาสสร้างรายได้เท่านั้นแล้วนี่15ศูนย์ธุรกิจแสดงว่ามันได้สูงถึง15เท่าเลยนะครับสุดยอดไหมแบบนี้สุดยอดเลยครับผมเรื่องของแผนรายวันนอกจากค่าคอมมิชชั่นแล้วยังมีเรื่องของการขึ้นตำแหน่งด้วยการขึ้นตำแหน่งก็จะมีอยู่3ตำแหน่งด้วยกันครับ Manager Director และ President ถ้าสะสมคะแนนครบ600หน่วยซ้ายขวาเมื่อไหร่ก็เป็น Manager ทันทีครับขึ้นตำแหน่งเลยครับนับต่อไปเลยครบ 1,800 เป็น Director ครบ 4,200 เป็น President สิ่งที่เราจะได้ไปครับนั่นคือค่าบริหารทีมรายเดือน 4.5% ของคะแนนทั้งระบบของ Join&Coin ในเดือนนั้นๆอันนี้ไม่ใช่ผลงานของเราคนเดียวนะครับแต่เป็นผลงานของ Join&Coin ทั้งระบบถ้า Join&Coin เติบโตขนาดไหน 4.5% ของเรานี้ก็จะเติบโตมากขึ้นมากขึ้นและมากขึ้นแผนรายเดือนก็ขึ้นตำแหน่งได้เช่นเดียวกันครับ Manager Director และ President แผนรายเดือนเนี่ยจะได้รับโบนัสราย3เดือน 10% ของคะแนนทั้งระบบในรอบ3เดือนนั้นๆของ Join&Coin ที่ขายได้จากทั่วโลกนะครับโบนัสรายปี 6% ของคะแนนทั้งระบบในปีนั้นๆของ Join&Coin จากทั่วโลกยิ่งถ้าเกิด Join&Coin เติบโตขนาดไหนรายได้ในส่วนนี้ของเราก็จะเติบโตขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆและการขึ้นตำแหน่งนี้นะครับเรายังสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตเราด้วย ด้วยการให้ประกันอุบัติเหตุครับฟรีไปเลยโดยที่เราไม่ต้องจ่ายเบี้ยประกันเอง นอกจากนี้นะครับตำแหน่งนี้มันสามารถตกทอดเป็นมรดกตกทอดให้กับลูกกับหลานเราได้ด้วย วันนี้ผมเชื่อว่าเพื่อนๆเป็นคนเก่ง แต่เพื่อนๆมั่นใจแค่ไหนครับว่าลูกหลานจะเก่งเท่ากับเรา ถ้าวันนี้เรายังไม่มั่นใจนี่คือการให้มรดกความสำเร็จของเราแบบ 100% ครับเราได้รับวันละ 15,000 15,000 15,000 15,000 ทุกวัน เราสามารถเอาสิทธิ์นี้ยกให้กับลูกหลานเราได้เลย แล้วเขาก็นับ 1 15,000 15,000 15,000 โดยที่เขาไม่ต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่ได้เลย อันนี้คือการส่งต่อความสำเร็จแบบ 100% เหนื่อยชั่วคราวสบายชั่วโคตรครับใครที่มีลูกหลานหลายคนก็ไม่เป็นไรก็จัดไปเลยครับหลายๆศูนย์ธุรกิจแล้วก็ขึ้นตำแหน่งหลายๆศูนย์ธุรกิจในเวลาเดียวกันก็ได้เหมือนกัน แล้วก็แจกจ่ายกันไปคนนี้รับเงินปันผลของรหัสที่1คนนี้รับเงินปันผลของรหัสที่2แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันสำหรับใครที่อยากจะมี15ศูนย์ธุรกิจแต่มีงบประมาณไม่มากพอก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับเพียงแค่เพื่อนๆปิดสมัครในรหัสที่1ให้เป็น GD ก่อนแล้วทีนี้รหัสต่อไปเนี่ยเพื่อนๆสามารถจองศูนย์ธุรกิจได้นะครับเนี่ยจองด้วยคะแนน 425 คะแนนต่อ 1 ศูนย์ธุรกิจการจองโดยสินค้าอะไรก็ได้นะฮะแต่รหัสนี้มันก็จะเปรียบเสมือนรหัส member เลยคือไม่ดักจับคะแนนแล้วแบบนี้จะจองทำไมจองไว้กันพื้นที่ครับเปรียบเสมือนเราอยากจะได้ที่ดินน่ะมันแปลงติดกันเพื่อให้ที่ดินของเราใหญ่ขึ้นเราก็ต้องจองไว้ก่อนจ่ายใบเงินจองไว้ก่อนเพื่อให้ที่ดินของเราเนี่ยมันติดกันแต่ถ้าเกิดเราไม่จองเนี่ยมันจะเกิดเหตุการณ์ที่ที่ดินของเราเนี่ยมันฉีกเห็นไหมผังสายงานของเรามันฉีกแบบนี้มีทีมงานของเรามาต่อใต้สายงานของเราเนี่ยมันจะทำให้เราเสียผลประโยชน์แต่ถ้าเกิดทีมงานมาต่อใต้ของเราแบบนี้มันจะทำให้เราได้ประโยชน์มากที่สุดครับและหลังจากนั้นเมื่อเรามีการบริโภคมีการจำหน่ายสินค้าเราก็ค่อยๆมาสะสมคะแนนปิดเป็น GD ทีละ GD ทีละ GD แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ Join&Coin เนี่ยไม่ใช่ว่าทำงานเพื่อทำงานอย่างเดียวนะเราทำงานเรายังมีโปรโมชั่นการท่องเที่ยวด้วยทั้งในแล้วก็ต่างประเทศอยู่ที่นี่เราเที่ยวฟรีครับกินหรูอยู่สบายกับ Join&Coin ที่นี่เขาทำงานกันเป็นทีมพอเราทำงานเราทำงานเป็นทีมลงพื้นที่กันเป็นทีมหารือกันเป็นทีมศึกษากันเป็นทีมพูดคุยกันเป็นทีมและมีทีมที่ปรึกษาให้คอย support คอยสนับสนุนคอยบอกเล่าคอยแนะนำในสิ่งที่เราไม่รู้แล้วพอเวลาเราเที่ยวเราก็เที่ยวกันเป็นทีมเช่นเดียวกันเที่ยวเป็นทีมโคตรสนุกเลยกินหรูอยู่สบายกับ Join&Coin นะครับแล้วก็จะมีร่วมสนุกกับโปรโมชั่น Elite SC อีกด้วยที่มีทั้งแจกเงินแจกของแจกทองแจกโอ้โหแจกเยอะมากเลยอันนี้สิทธิพิเศษสำหรับพี่น้องชาว Elite SC เท่านั้นนะครับวันนี้นะฮะสุดท้ายแล้วนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็เป็นเสาหลักของครอบครัวที่จะต้องแบกรับภาระแบกรับรายจ่ายของครอบครัวทั้งหมดทั้งมวลแต่เพื่อนๆมั่นใจแค่ไหนครับว่าตัวเราเองเนี่ยจะยังแบกรับภาระเหล่านี้ได้ตลอดไปชีวิตเราไม่เที่ยงนะครับเราไม่รู้เลยครับว่าวันพรุ่งนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นแต่จะดีกว่าไหมครับถ้าวันนี้เรายังมีแรงเรามีเวลา เราทำงานประจำของเราให้เต็มที่เลยครับ ส่วนเวลาหลังเลิกงานเราก็มาสร้างกิจการนี้ให้มันมั่นคงเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น เพื่อให้มันเป็นเสาหลักอีกหนึ่งเสาหลักให้กับครอบครัวของเรา เขาจะได้ไม่ต้องเดือดร้อนถ้าเกิดเราเกิดกลายเป็นเสาหลักของครอบครัวไม่ได้แบบนี้ และถ้าเกิดวันนั้นมาถึงธุรกิจ Join&Coin มันมั่นคงมากพอที่จะได้เป็นเสาหลักของครอบครัวเนี่ยทีเนี้ยเราจะได้ใช้ชีวิตในฝันแบบไร้กังวลเรื่องเงินเลย เราจะมีรายได้คืนกลับมาตลอดครับ โดยที่เราไม่ต้องเปิดร้านก็ได้ ไม่ต้องทำกิจการแล้วก็ได้ เราก็ยังมีรายได้เข้าสู่กระเป๋าเราอยู่ตราบใดที่ลูกค้าของเรา เครือข่ายผู้บริโภคของเรายังมีการบริโภคสินค้าอยู่ยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นพี่น้องเกษตรกรนะ เขาต้องใช้ปุ๋ยทุกปีอยู่แล้ว ปีหนึ่งไม่ใช่ว่าตัน2ตัน เขาใช้กันเป็น10 10ตัน รายได้ของเรามันก็จะเข้ามาเข้ามาเข้ามาไม่รู้จบครับ ดีไหมแบบนี้สุดยอดมากๆ เนี่ยแหละคือความเจ๋งที่ไม่รู้จบที่ผมอยากจะบอกให้เพื่อนๆได้รับทราบไว้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ แล้วแต่เพื่อนๆเลือก เพื่อนๆสามารถเลือกเส้นทางของตัวเองได้ ผมมีหน้าที่คือบอกเล่าเฉยๆว่าเฮ้ยสิ่งนี้มันเป็นยังไง สิ่งนี้มันดีกว่ายังไง ส่วนการตัดสินใจก็อยู่ที่เพื่อนๆ เพื่อนๆอยากจะมีชีวิตแบบไหนล่ะ เพื่อนๆก็ตัดสินใจได้ด้วยตนเองเลย แต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกนั่นคือคนอื่นไม่ให้โอกาสเราก็ยังไม่น่าเศร้าเท่ากับเราไม่ให้โอกาสตัวเอง วันนี้ครับถ้าเกิดเพื่อนๆตัดสินใจก็มีโอกาสสำเร็จครับ แต่ถ้าเกิดไม่สำเร็จก็แค่เริ่มต้นใหม่ฮะ Join&Coin ไม่มีนะครับว่าไล่ออกทำไม่ได้ตามเป้าไล่ออกไม่ครับทำไม่สำเร็จก็แค่เริ่มต้นใหม่ แต่ถ้าเกิดเราไม่ตัดสินใจอะไรเลยชีวิตเรายังคงย่ำอยู่ที่เดิมอย่างแน่นอน ปีที่แล้วเป็นยังไง ปีนี้ก็เป็นแบบนั้น และปีต่อไปก็จะเป็นแบบนั้นเป็นแบบนั้นและเป็นแบบนั้นไปเรื่อยๆ แล้วแต่เพื่อนๆนะฮะชีวิตเป็นของเพื่อนๆเอง อยู่ที่นี่เราทำงานกันเป็นทีม แล้วเราก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านนะครับเข้ามาสู่ทีมงานของ Elite SC ทีมออนไลน์เบอร์1ของบริษัท Join&Coin ทีนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆจะตัดสินใจแล้วครับว่าเพื่อนๆอยากจะไปต่อกับพวกเราหรือไม่ ในคลิปวิดีโอนี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ และผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าเราจะมีโอกาสได้ร่วมงานกันในเหล่านี้ใครที่อยากจะไปต่อ ใครที่ตัดสินใจที่จะไปต่อ อยากจะร่วมอุดมการณ์เดียวกับเราก็ติดต่อผมได้นะครับ ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลย มาพูดคุยกันหลังไมค์สงสัยข้อมูลข้อไหน อยากจะพูดคุยข้อไหนติดต่อมาเรามาพูดคุยกันได้ เรามาร่วมกันวางแผนว่าเพื่อนๆจะสร้างกิจการของเพื่อนในรูปแบบไหนดี แล้วผมมีข้อแนะนำแบบไหน จะได้เป็นไอเดียสร้างรายได้เพิ่ม โดยที่ไม่ต้องลงทุนให้สูงมากมายครับ กับธุรกิจ Join&Coin และ Elite SC หวังว่าเราจะได้พบกันในเร็ววันนี้นะครับ สวัสดีครับ